สวัสดีครับ วันนี้นะครับ nana สาระจะมาแนะนำเรื่องของการสร้างแบบฟอร์มสมัครชุมนุมจาก Google Form นะครับ โดยที่วันนี้ผมจะมีโจทย์ก็คือนะครับจำกัดจำนวนสมาชิกในชุมนุม นั่นก็หมายความว่านะครับในหนึ่งชุมนุมเนี่ยสามารถเลือกได้กี่คนนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ โจทย์อีกตัวหนึ่งก็คือ เราจะแยกรายชื่อลงในชีตแต่ละชุมนุมเลย อย่างเช่นสมมุติว่านักเรียนนะครับมีการเลือกชุมนุมฟุตบอลมาสามคน รายชื่อชุมนุมทั้งสามคนเนี่ยก็จะไปอยู่ในเอกสารไฟล์ของที่เป็นตัวฟุตบอลนะครับ เพื่อไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกครับผมจะเปิดในส่วนของ Google ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยจะใช้เรื่องของแอปพลิเคชันของ Google นะครับ ก็คือในส่วนของ Google Form นั่นเองนะครับ ผมก็มาเลือกตรงเรื่องของแอปของ Google ตัวนี้นะครับ แล้วก็หานะครับในส่วนของ Google Form นะครับ เราก็เลื่อนลงไปนะครับ ใครที่อยู่ข้างบนนะครับ ก็สามารถเลือกตรงส่วนข้างบนได้นะครับ แต่ในส่วนของผมวันนี้ครับ ผมจะอยู่ข้างล่างตรงนี้ครับ แล้วก็จะทำการเลือกจากตรงนี้เลย นะครับเมื่อเราทำการคลิกเลือกนะครับ มันก็จะปรากฏในเรื่องของแบบฟอร์มที่เป็น Google นะครับ โดยนะครับเขาจะมีเรื่องของแบบฟอร์มให้เราเลือก แต่ว่าวันนี้ครับผมจะใช้ตัวที่เป็นว่างเปล่านะครับ ก็คือเราจะสร้างขึ้นมาเองเลย โดยวันนี้ครับผมจะใช้ในส่วนของอีเมลที่เป็นอีเมลธรรมดานะครับ ไม่ใช่อีเมลในส่วนขององค์กรนะครับ เพื่อที่ว่าหลายๆคนเนี่ยจะได้ทำตามได้ถูกนะครับ บางทีเนี่ยผมใช้อีเมลขององค์กรนะครับ บางคนก็ไม่มีอีเมลขององค์กร เพราะฉะนั้นทำตามก็ลำบาก เพราะฉะนั้นเราจะใช้อีเมลที่เป็น Gmail ธรรมดากัน อันดับแรกครับผมกดไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ก็คือนะครับ ตัวฟอร์มที่ว่างเปล่าตัวนี้นะครับ เลือกมันขึ้นมา จากนั้นครับในส่วนของ Google Form ตัวนี้ครับมันก็จะขึ้นในลักษณะที่เรียนรู้เกี่ยวกับ Google Form นะครับใครที่เข้ามาใหม่จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ผมจะปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ จากนั้นครับผมจะทำการตั้งชื่อฟอร์มขึ้นมา ตัวนี้นะครับผมจะตั้งชื่อฟอร์มว่าฟอร์มรับสมัครชุมนุมนะครับ อ่ะพอผมพิมพ์นะครับตรงส่วนของชื่อฟอร์มเสร็จเรียบร้อย ผมคลิกด้านนอกหนึ่งครั้งนะครับ ฟอร์มรับสมัครชุมนุมนะครับ ก็จะมาปรากฏในส่วนของหัวข้อตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นนะครับตัวแรกนะครับ ตัวแรกที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือเรื่องของข้อมูลตัวนักเรียนนะครับ ตัวแรกตัวนี้ผมจะใช้เป็นคำนำหน้านะครับ คำนำหน้า จากนั้นนะครับตรงส่วนของตัวเลือกพวกนี้ครับ ผมจะเลือกลักษณะที่เป็นแบบเลื่อนลงนะครับ โดยที่ผมจะไม่ให้นักเรียนนะครับกรอกข้อมูลเองนะ ตัวนี้ผมจะให้เขา เลือกนะครับ เนื่องจากว่ามันจะได้สะดวกสำหรับเขานะครับ ตัวเลือกตัวที่เป็นคำนำหน้านะครับ ก็จะมีเด็กชายนะครับ เด็กหญิง นาย นางสาวประมาณอย่างนี้นะครับ ผมจะใช้ในลักษณะที่เป็นสี่ตัวเลือกนะครับก็คือมีเด็กชายเด็กหญิงนายและก็นางสาวนะครับจากนั้นนะครับ ตรงส่วนนะครับตรงส่วนพวกนี้ครับผมจะติ๊กให้ว่ามันจำเป็นนะครับ ถ้านักเรียนไม่เลือกตรงนี้ครับจะไม่สามารถนะครับจะไม่สามารถส่งข้อมูลได้นั่นเองนะครับผมจะเลือกให้จำเป็นซะเขาจะได้เลือกมาจากนั้นนะครับผมทำการนะครับสร้างขึ้นมาใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับตรงนี้นะแล้วผมจะใส่นะครับข้อมูลที่ว่าจะให้นักเรียนกรอกชื่อนามสกุลเพราะฉะนั้นผมก็จะระบุตรงนี้ไปเลยนะครับก็คือชื่อสกุล อ่าพอได้ชื่อสกุลเสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของตรงนี้ผมจะเลือกเป็นคำตอบสั้นๆนะครับเนื่องจากว่าชื่อสกุลก็ไม่น่าจะมีใครยาวมากๆนะครับเพราะฉะนั้นผมจะใช้ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็เลือกติ๊กให้จำเป็นด้วยเช่นเดียวกันนะครับจากนั้นผมก็จะสร้างนะครับ ตัวคำถามเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือเรื่องของระดับชั้นนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับแล้วเรานะครับก็ใส่ในลักษณะที่เป็นอ่ามหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับเราก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นผมนะครับ มีหกระดับนะครับผมก็จะใส่ไปนะครับมสองนะครับมสามมสี่นะครับมห้าและก็สุดท้ายนะครับผมก็จะใส่ไปในลักษณะที่เป็นของมหกไปนะครับ จากนั้นผมก็เลือกให้เป็นจำเป็นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และผมก็จะทำการเพิ่มนะครับในส่วนของการเพิ่มคำถามขึ้นมาอีกหนึ่งตัว ตรงส่วนนี้ครับผมก็จะเพิ่มในส่วนของห้องเรียนนะครับ อ่ะแล้วผมก็จะเลือกตรงนี้นะครับก็คือห้องหนึ่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับตรงส่วนนี้ผมขอคัดลอกนะครับแล้วก็ทำการแก้ไปเลยนะครับ อ่ะสมมุติว่านะครับ แต่ละระดับนะครับมีประมาณหกห้องแล้วกันนะครับอันนี้ผมสมมุตินะจากนั้นนะครับพวกนี้นะครับผมจะติ๊กนะครับตรงส่วนนี้ให้มันจำเป็นทั้งหมดเลยนะครับตรงส่วนที่นักเรียนนะครับจะต้องเลือกนะครับผมจะให้จำเป็นทั้งหมดเลยนะเพื่อที่ว่าเวลาที่เขาส่งข้อมูลเข้ามานะครับเวลาที่เขาไม่เลือกเนี่ย นะครับข้อมูลมันอาจจะไม่ครบอย่างเงี้ยครับผมก็เลยเลือกว่าจำเป็นทั้งหมดเลยเพื่อที่ว่าเราจะเก็บข้อมูลตรงส่วนพวกนี้ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับผมจะใส่เรื่องของคำถามเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัวครับก็คือเลขที่ของนักเรียนด้วยนะครับ อ่ะเลขที่อย่างนี้นะครับ ตรงส่วนของเลขที่ตัวนี้ครับ ผมจะทำการนะครับ ใส่ข้อมูลให้นักเรียนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ผมก็จะเลือกในลักษณะที่เป็น แบบเลื่อนลงด้วยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ผมก็จะเลือกไปนะครับ เลขที่หนึ่งนะครับ ไล่ไปอย่างนี้เลยนะครับ สมมุติว่าผมมีประมาณสิบ สิบคนแล้วกันนะครับ สมมุตินะ แต่ว่าเวลาที่เราทำจริงๆ เราต้องคำนึงถึงนะครับ ถึงว่านักเรียนนะครับ แต่ละห้องเนี่ยมีกี่คนนะครับ อันนี้ผมแค่สมมุติให้ดูเฉยๆนะครับ อ่ะพอได้เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ก็คือเรื่องของข้อมูลของตัวนักเรียนนะครับ ซึ่งเราจะต้องเก็บข้อมูลของเขาด้วย ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยก็คือเรื่องของชุมนุมนั่นเองนะครับ เรื่องของชุมนุม เพราะฉะนั้นนะครับ ผมจะเพิ่มคำถามเข้ามานะครับ แล้วผมจะใส่หัวข้อก็คือชุมนุมที่เลือกนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ตรงส่วนนี้ผมจะใช้ในลักษณะที่เป็นแบบเลื่อนลงนะครับ บางคนอาจจะสงสัยนะครับ ว่าทำไมเราต้องใช้แบบเลื่อนลง เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปว่าทำไมต้องใช้แบบเลื่อนลงนะครับ ตัวแรกครับผมจะทดลองนะครับก็คือเป็นฟุตบอลไปแล้วกันนะครับ ตัวที่สองนะครับ ผมอาจจะใส่เป็นในลักษณะที่เป็นปิงปองไปก็ได้ครับ และตัวที่สามนะครับ ผมจะใส่เป็นชุมนุมเต้นไปประมาณอย่างนี้นะครับ อ่ะผมจะทดลองให้ดูเพียงแค่สามชุมนุมนะครับ แต่ว่าเวลาที่ แต่ละคนไปทำนะครับ จะต้องพิมพ์ชื่อชุมนุมให้ครบนะครับ ตามที่โรงเรียนได้กำหนดมานะครับ อ่ะจากนั้นนะครับ เมื่อเราได้ข้อมูลมาเสร็จหมดเรียบร้อยนะครับ มาครบหมดเรียบร้อย อันดับต่อไปนะครับก็คือ การติดตั้งส่วนเสริมนะครับ โดยที่เราจะทำให้จำกัดนะครับ ก็คือเราจะจำกัดอย่างนี้ครับ จำกัดจำนวนสมาชิกในชุมนุมนะครับ เราจะต้องทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งตรงส่วนเสริมเข้าไป เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อเราสร้างฟอร์มขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะมาที่จุดสามจุดตัวนี้นะครับ ที่มันขึ้นว่าเพิ่มเติม แล้วจากนั้นนะครับ เรามาตรงส่วนเสริมตัวนี้ครับ อ่ารอมันประมวลผลสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับพอมันขึ้นมาในลักษณะอย่างนี้เรียบร้อยนะครับ เราจะหาส่วนเสริมนะครับ โดยพิมพ์เข้าไปนะครับ เป็น choice นะครับ Eliminator สอง นะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้ อ่ะจากนั้นนะครับพอเราคลิกเลือกตัวนี้ขึ้นมาเสร็จเรียบร้อย มันก็จะปรากฏในส่วนของแอปพลิเคชันตัวนี้ครับที่เป็นส่วนเสริม ผมจะเลือกตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วทำการติดตั้งซะ อ่าแล้วก็เลือกนะครับ ถัดไปหรือว่าต่อไปเลยนะครับ อ่าแล้วนะครับระบบของเขานะครับก็จะถามว่าเรายืนยันที่จะติดตั้งกับอีเมลนี้จริงไหมนะครับ ผมก็จะเลือกอีเมลของผมไปนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะอนุญาตตัวพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อ่ารอมันประมวลผลสักครู่หนึ่งนะครับ พอมันติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ มันจะขึ้นหน้าตาที่เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ แล้วเราก็ทำการกดปุ่มเสร็จสิ้นซะนะครับ นี่ก็คือวิธีการนะครับติดตั้งส่วนเสริมเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นผมจะทำการปิดตรงส่วนนี้ไปนะครับ ก็คือส่วนเสริมตรงส่วนนี้ไปนะครับ จากนั้นครับเราจะมาเลือกตรงเมนูที่เป็นส่วนเสริมตรงนี้นะครับ เราคลิกไปที่ตรงส่วนนี้แล้วเลือกตัวนี้เลยนะครับ ที่เราดาวน์โหลดและติดตั้งมาเมื่อกี้นะครับ ก็คือ Choice Eliminator สอง ตัวนี้นะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ เราก็เลือกไป จากนั้นนะครับเราก็เลือกตรงส่วนที่ขึ้นคำว่า config นะครับ ตัวนี้เลือกไปนะครับ จากนั้นพอเราเลือกตรงส่วน config เสร็จเรียบร้อยครับ โปรแกรมนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันที่เป็น Google Form ตัวนี้ มันจะถามพวกเราประมาณอย่างนี้ ไอ้ตัวนี้นะครับไม่ต้องสนใจอะไรไปนะครับ ปิดกากบาทไปเลยก็ได้นะครับ จากนั้นครับตัวที่เราจะใช้งานนะครับในการนะครับจำกัดจำนวนสมาชิก ผมจะใช้ตัวที่เป็นชุมนุมที่เลือกตัวนี้นะครับ ผมก็จะเลือกตรงส่วนนี้เลย นะครับ พอเลือกตรงชุมนุมที่เลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมจะทำการติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ พอติ๊กเครื่องหมายถูกเสร็จเรียบร้อยนะครับ รอมันประมวลผลสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าพอมันประมวลผลเสร็จเรียบร้อยครับ มันจะมีรูปฟันเฟืองที่อยู่ตรงนี้ จากนั้นนะครับจะทำการคลิกที่ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อทำการกำหนดจำนวนสมาชิกแต่ละชุมนุม ในส่วนของตัวที่เป็นตัว limit ตัวนี้นะครับ ตัววันนี้ครับตัวที่เป็นชุมนุมผมจะนะครับกำหนดลองเป็นชุมนุม ละสองคนแล้วกันครับ ลองเป็นชุมนุมละสองคนแล้วกัน ผมจะใช้ฟุตบอลนะครับสองคนนะครับ ปิงปองสองคนแล้วกันนะครับ เต้นเนี่ยเอาเพียงแค่หนึ่งคนก็พอนะครับ เนื่องจากว่าจะทำการทดลองให้ดูเฉยๆนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นตรงส่วน backup text ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็คือเป็นข้อความตอบกลับครับ เวลาที่จำนวนสมาชิกมันเต็มทุกชุมนุมแล้วนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ผมก็จะใส่ข้อความลงไปนะครับ บอกว่า ทุกชุมนุมเต็มแล้วประมาณอย่างนี้นะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ พอผมใส่นะครับ ตรงทุกชุมนุมเต็มแล้วตรงนี้เสร็จเรียบร้อยครับ เราไม่ต้องไปกดปุ่มเซฟนะครับ เนื่องจากว่าระบบจะทำการเซฟแบบอัตโนมัติให้เราเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราจะทำการนะครับมาเลือกที่ตัวนี้ครับ แล้วทำการปิดตัวนี้ไป นะครับ นั้นแสดงว่าตัวนี้ครับเราทำการนะครับติดตั้งตัวนี้เสร็จเรียบร้อย และกำหนดค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราจะส่งไปให้นักเรียนเลือกชุมนุมครับ ผมจะแนะนำตรงส่วนนี้ครับก็คือการตั้งค่าในส่วนของฟอร์มรับสมัครชุมนุมก่อนนะครับ ตรงนี้เราจะจำกัดให้นักเรียนนะครับตอบได้เพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ เวลาที่เขาเข้ามาในเรื่องของฟอร์มชุมนุมตัวนี้ครับ มันจะต้องใช้อีเมลในการยืนยันเข้ามา เพราะฉะนั้นนะครับเราจะให้นะครับหนึ่งอีเมลสมัครได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ จากนั้นในส่วนของพวกงานนำเสนออะไรพวกนี้นะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ เราสามารถกดบันทึกได้เลยนะครับ พอกดบันทึกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะลองนะครับ จะลอง กรอกชุมนุมนะครับ กรอกชุมนุมเข้ามาก่อน อันดับแรกนะครับ ผมต้องต้องเตือนไว้ก่อนว่าอย่าไปคลิกในส่วนของการตอบกลับพวกอย่างนี้นะครับ ก็คือสร้าง ที่เป็นนะครับไฟล์ Google Sheet อย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปสร้างนะครับ ต้องรอให้นักเรียนนะครับ สมัครชุมนุมให้ครบหมดซะก่อน สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นนะครับ ผมได้ทดลองแล้วนะครับว่าเวลาที่นักเรียนยังไม่ได้กรอกเข้ามาเนี่ย แต่ผมไปกดในส่วนของการตอบกลับนะครับ ปรากฏว่าทำให้ฟอร์มมีปัญหา เพราะฉะนั้นต้องระวังตรงส่วนนี้นะครับ ตัวแรกนะครับ ผมจะลองทดลองดูนะครับ ในส่วนของชุมนุมฟุตบอลก่อนนะครับ ตัวนี้ ฟุตบอลนะครับ เรากำหนดจำนวนสมาชิกขึ้นมานะครับ ก็คือสองคนอ่าอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมจะใส่คำนำหน้าไปนะครับ ตรงส่วนข้อมูลพวกนี้นะครับ ผมจะ มั่วๆไปก่อนนะครับ อ่ะแล้วผมก็จะเลือกในส่วนของระดับชั้นนะครับ แล้วก็เลือกห้องเรียนนะครับ แล้วก็เลือกเลขที่ของนักเรียนนะครับ ตรงส่วนของที่เป็นตัวห้องเรียนนะครับ ใครที่ไม่อยากใช้เป็นในลักษณะแบบตัวเลือกแบบนี้นะครับ สามารถใช้เป็นแบบอื่นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเลื่อนลงนะครับ จากนั้นนะครับก็มาเลือกตรงส่วนของชุมนุมที่เลือกซะนะครับ ผมจะเลือกในส่วนของฟุตบอลก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้เรารู้อยู่แล้วว่าจำกัดจำนวนประมาณสองคนนะครับ จากนั้นกดปุ่มส่งไปนะครับ อ่าพอกดส่งไปเสร็จเรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับ ชุมนุมตัวที่หนึ่งจะมาดูตรงนี้ครับ การตอบกลับเข้ามาแล้วหนึ่งคนนะครับ จากนั้นผมจะเอาฟอร์มตัวนี้ครับ เอาลิงก์ตัวนี้ ไปใช้อีกอีเมลหนึ่งนะครับ ในการสมัครนะครับ อ่าผมก็จะเปิดนะครับในส่วนของ Google Chrome ขึ้นมานะครับ ผมจะเลือกเป็นอีเมลตัวอื่นนะครับ อ่าแล้วผมก็จะวางในส่วนของ อ่าตัวลิงก์ในการกรอกฟอร์มสมัครชุมนุมตัวนี้ไปนะครับ แล้วผมก็จะเลือกคำนำหน้าขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่การสมมุตินะ สมมุติว่ามีนักเรียนผู้หญิงมาสมัครชุมนุมฟุตบอลด้วยนะครับ อ่ะแล้วผมก็จะเลือกในส่วนของระดับชั้นนะครับ แล้วก็เลือกห้องเรียน แล้วก็เลือกเลขที่ของนักเรียน แล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็จะเลือกชุมนุมฟุตบอลนะครับ ฟุตบอลนะครับตอนนี้เลือกไปแล้วหนึ่งคนแต่เราจำกัดจำนวนสมาชิกก็คือสองคนนะครับ อ่ะกดส่งไป อ่ะเรียบร้อยนะครับผมจะปิดในส่วนของตัวนี้นะครับแล้วก็จะทำการเปิดอีเมลขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับ อ่ะผมก็จะใส่ฟอร์มลงไปนะครับ อ่ะจากนั้นนะครับผมลองเลือกคำนำหน้าครับทีนี้ผมจะให้เป็นนายแล้วนะครับ อ่ะผมจะเลือกเป็นระดับชั้นม ห้านะครับตรงส่วนนี้ แล้วก็เลือกเป็นห้องหกแล้วกันนะครับ เลขที่ก็อ่าแล้วแต่เราเลยแล้วกันนะครับ ชุมนุมที่เลือกจะสังเกตว่าตรงนี้ครับเมื่อตะกี้ครับผมได้กำหนดจำนวนสมาชิก ของชุมนุมฟุตบอลเห็นไหมครับตอนนี้ฟุตบอลเต็มไปแล้วครับเต็มไปแล้วเพราะฉะนั้นนะครับอพอมันเต็มไปแล้วระบบจะตัดชุมนุมที่เต็มออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะทีนี้ผมจะลองเลือกชุมนุมเต้นนะครับทีนี้ ชุมนุมเต้นจำได้ว่านะครับผมกำหนดไว้เพียงแค่หนึ่งคน แล้วผมก็จะกดส่งเข้าไป อ่ะส่งเสร็จเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นนะครับผมจะเปิดในส่วนของอีเมลตัวต่อไปนะครับ อ่ะแล้วก็ทำการกรอกข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกเลขที่ของนักเรียนนะครับ ตอนนี้นะครับชุมนุมเต้นนะครับตอนนี้ได้หายออกไปจากระบบแล้วครับเนื่องจากว่ามีคนสมัคร นะครับเต็มโควต้าเรียบร้อยเพราะฉะนั้นระบบนะครับก็จะทำการเอาออกไป แบบอัตโนมัติเลยนะครับทีนี้ก็จะเหลือเพียงแค่ชุมนุมปิงปองนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะสมัครได้เพียงแค่ชุมนุมนี้นะครับ แล้วผมก็จะกดส่งไปนะครับและผมก็จะเปิดอีเมลขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับวันนี้จะสังเกตว่าผมใช้อีเมลหลายตัวมากๆเลยนะครับ อ่าแล้วก็ทำการกรอกข้อมูลลงไปนะครับ เมื่อตะกี้นะครับเมื่อตะกี้ก็คือชุมนุมปิงปองเลือกไปแล้วหนึ่งคนยังเหลือนะครับยังเหลือโควต้าอีกเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะครับ อ่ะแล้วก็กดปุ่มส่งได้เลยนะครับ พอกดปุ่มส่งเข้าไปเสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้ครับทุกชุมนุมเลือกมาเต็มเต็มโควต้าหมดแล้วนะครับทีนี้ผมจะลองเปิดให้ดูครับเวลาที่เต็มโควต้าหมดแล้วจะขึ้นว่าอะไรนะครับ อ่ะเลื่อนลงไปดูตรงส่วนของชุมนุมได้เลยนะครับตรงส่วนนี้นะครับ เห็นไหมครับตอนนี้นะครับพอชุมนุมทุกชุมนุมเต็มแล้วครับมันก็จะขึ้นนะครับคำที่ผมใส่ในส่วนของตัว backup text เห็นไหมครับที่ผมใส่เข้าไปก็คือทุกชุมนุมเต็มแล้วครับก็จะขึ้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นนะครับคนต่อมานะครับเวลาที่ เรื่องของชุมนุมมันเต็มหมดแล้วจะไม่สามารถสมัครได้นะครับตรงส่วนนี้ จากนั้นนะครับผมก็จะกลับมาที่ตัวต้นฉบับตัวนี้ครับ อ่ะสมมุติว่านะครับตอนนี้เรากรอกนะครับเราได้ข้อมูลนะครับมาครบหมดเรียบร้อยแล้ว ตัวต่อมานะครับผมจะแนะนำก็คือการตอบกลับครับทีนี้เราจะมาดูข้อมูลตรงส่วนนี้แล้วนะครับ เราจะทำการแยกรายชื่อนะครับแยกรายชื่ออย่างนี้ครับ ลงในชีตแต่ละชุมนุมครับตัวนี้นะครับไม่ต้องติดตั้งส่วนเสริมนะแต่เราจะใช้เรื่องของสูตรเข้ามาช่วยนะครับตรงนี้ กลับเข้ามาตรงนี้นะครับจากนั้นพอนักเรียนนะครับกรอกมาครบทุกชุมนุมเสร็จเรียบร้อยนะครับบางทีเราอาจจะกำหนดระยะเวลาอย่างเงี้ยครับพอถึงเวลาเราก็ปิดรับอย่างนี้นะครับปิดรับตัวนี้เลยก็ได้นะครับนะจากนั้นเราก็กดสร้างนะครับสร้าง Google Sheet ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะกดปุ่มสร้างไปเลย อ่ะพอสร้างเข้ามาเสร็จเรียบร้อยครับแบบฟอร์มรับสมัครชุมนุมตอนนี้เราได้ข้อมูลมาหมดแล้วนะครับทีนี้เราจะทำการแยกชีตออกแต่ละชุมนุมได้อย่างไรนะครับวิธีการนะครับวิธีการก็คือเราจะต้องนะครับ กดปุ่มบวกตัวนี้ครับเพิ่มแผ่นงานเข้าไปนะครับเนื่องจากว่าเรามีอยู่สามชุมนุมเพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มสามชุมนุมนะครับ กดปุ่มเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็เลือกเปลี่ยนชื่อครับเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับชุมนุมแรกครับผมจะเปลี่ยนให้เป็นฟุตบอลนะครับ จากนั้น เพิ่มชีตเข้ามาอีกหนึ่งชีตครับเปลี่ยนเป็นปิงปอง เพิ่มชีตเข้ามาอีกหนึ่งชีตครับเป็นเต้นนะครับ อ่ะตอนนี้ครบทั้ง สาม ชุมนุมแล้วนะครับ จากนั้นเรามาดูเรื่องของการตอบกลับแบบฟอร์มตัวที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะคัดลอกชื่อของแบบฟอร์มตัวที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าผมจะดึงข้อมูลจากฟอร์มที่ หนึ่ง มาใส่นะครับ แต่ละชีตตัวนี้นะครับ แต่ละชุมนุม ผมก็จะทำการนะครับ คลิกขวาตรงนี้แล้วเลือกเปลี่ยนชื่อ แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนชื่อจริงๆนะ ผมเพียงแค่ทำการเลือกคลุมนะครับ คลุมตัวที่เป็นชื่อ ชื่อไฟล์ตัวนี้ครับ แล้วทำการคัดลอกนะครับ จากนั้นนะครับผมจะมาชุมนุมแรกเลยครับ ก็คือชุมนุมฟุตบอล ตัวนี้ครับผมจะทำการใส่สูตรนะครับ ใส่สูตรเพื่อดึงข้อมูลมานะครับ วิธีการครับผมใส่เครื่องหมายเท่ากับลงไปนะครับ แล้วก็พิมพ์คำสั่งนะครับ query นะครับ จะสังเกตว่าเราพิมพ์ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ มันปรากฏให้เราเลือกนะครับ หลายๆคนจะเลือกตัวนี้เลยก็ได้นะครับ หรือจะพิมพ์เอาอย่างนี้ก็ได้นะครับ พอพิมพ์คำว่า query เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็ทำการเปิดวงเล็บนะครับ เพื่อทำการนะครับ เลือกนะครับ เลือกแบบฟอร์มที่เราจะดึงข้อมูลมามาจากแบบฟอร์มนั้นๆ ตัวแรกครับ เราจะใช้ single host นะครับ หรือว่า host ตัวเดียวนั่นเองนะครับ ก็คือตัวนี้ จากนั้นผมจะทำการนะครับ วางชื่อไฟล์ตัวนี้ลงไปครับ ไฟล์ที่เราคัดลอกมานะครับ แล้วทำการใส่เครื่องหมายนะครับ ที่เป็น single host อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ จากนั้นนะครับจะใช้เครื่องหมายอัศเจรีนะครับ หรือว่าเครื่องหมายตกใจนั่นเองนะครับ ผมก็จะใส่เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งตัว แล้วผมก็จะทำการเลือกข้อมูลนะครับ เลือกข้อมูล ย้อนกลับไปดูตรงส่วนของการกรอกแบบฟอร์มหนึ่งครับ ตัวนี้ผมจะเลือกจาก เอ หนึ่ง นะครับ จนไปถึงคอลัมน์ G นะครับ ข้อมูลเรามีอยู่แค่นี้นะครับ ผมก็จะกลับมาตรงส่วนของฟุตบอล มันจะขึ้น Error ไม่ต้องตกใจนะครับ เนื่องจากว่าผมยังพิมพ์ข้อมูลยังไม่จบนะครับ ตัวนี้ ต่อจากเครื่องหมายนะครับอัศเจรีผมก็จะใส่ในเรื่องของคอลัมน์ของข้อมูลก็คือ เอ หนึ่ง เข้าไป นะครับ แล้วทำการใส่ colon นะครับ เครื่องหมาย colon และทำการนะครับใส่คอลัมน์สุดท้ายนะครับ ใครที่จำไม่ได้ก็ย้อนกลับมาดูตรงการตอบกลับแบบฟอร์มหนึ่ง ตรงนี้ครับมันถึงคอลัมน์ G นะครับ เราก็จะใส่ข้อมูลตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นคอลัมน์ G อย่างนี้นะครับ และนะครับทำการนะครับใส่เครื่องหมายคอมมาซะนะครับ เพื่อที่ว่าเราจบ ในส่วนของข้อมูลที่เราดึงมา และใส่นะครับเครื่องหมายนะครับ double quote นะครับ แล้วจากนั้นเราใช้คำสั่ง select ก็คือคำสั่งในการเลือกข้อมูลนะครับ แล้วก็เว้นวรรคหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วใส่เครื่องหมายดอกจัน แล้วก็เว้นวรรคอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วใช้คำสั่ง where นะครับ อ่ะแล้วก็เว้นวรรคอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะทำการกรองข้อมูลครับทีนี้การกรองข้อมูลเราจะต้องกรองให้ถูกคอลัมน์นะครับก็คือกรองคอลัมน์ของตัวที่เป็นชุมนุมของเรานะครับเรากลับมาที่ตรง การตอบกลับแบบฟอร์มหนึ่งจะสังเกตว่าชุมนุมนะครับเราจะกรองจาก ตัวคอลัมน์ G ตัวนี้ครับเราก็กลับมาตรงนี้ อ่าตรงนี้ผมก็จะใส่เป็นคอลัมน์ G ลงไปนะครับตรงนี้ แล้วจากนั้นนะครับผมก็จะใส่เครื่องหมายเท่ากับครับและใส่ในเครื่องหมายที่เป็น Single Quote นะครับตัวนี้และทำการนะครับกรอกข้อมูลลงไปว่าผมจะกรองในส่วนของฟุตบอลนะครับแล้วก็ใส่เครื่องหมาย Single Quote อีกทีหนึ่ง อ่าอย่างนี้นะครับอย่างนี้พอเสร็จตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับสง สังเกตดูวงเล็บของเรานะครับ วงเล็บเปิดกับวงเล็บปิดจะต้องนะครับมีอย่างละอันแค่นั้นครับใครที่ขึ้นมาสองอันนั้นแสดงว่าผิดแล้วต้องลบออกนะครับอ่ะพอกรอกสูตรตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้นทำการกด enter ลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับพอกด enter ไปปุ๊บนะครับจะสังเกตว่านะครับตัวในส่วนของชุมนุมนะครับตัวนี้นะครับเขาก็จะกรองในเรื่องของฟุตบอลเข้ามาแล้วนะครับจากนั้นวิธีการต่อไปนะครับก็คือผมจะใส่ในส่วนของชุมนุมที่เป็นตัวปิงปองนะครับผมมาคลิกตรงนี้นะครับแล้วทำการคัดลอกตัวนี้ไปเลยนะครับใครที่ไม่ถนัดในการพิมพ์นะครับเดี๋ยวผมจะวางคำสั่งตัวนี้ครับไว้ใต้คลิปไว้ให้นะครับสามารถคัดลอกนะครับแล้วก็เอาไปแก้ไขได้เลยนะครับ อ่าตัวนี้นะครับจากนั้นนะครับผมก็จะทำการแก้ไขข้อมูลนะครับจากฟุตบอลนะครับตัวนี้ก็จะกลายเป็นปิงปองนั่นเองนะครับ อ่าตัวนี้นะครับก็ปิงปองก็จะขึ้นมาแล้วจำนวนสองคนนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะมาชุมนุมตัวสุดท้ายครับก็คือชุมนุมเต้นนะครับตรงนี้ผมก็จะทำการวางสูตรลงไปนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนในส่วนของจากคำว่าฟุตบอลนะครับตรงนี้เป็นคำว่าเต้นซะ นะครับแล้วก็ทำการกด enter ไปนะครับจะสังเกตว่าเต้นสามารถสมัครได้เพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะครับนี่ก็คือการนะครับใช้สูตรในการแยกรายชื่อออกแต่ละชุมนุมเห็นไหมครับตอนนี้ในแบบรวมนะครับการตอบแบบฟอร์มหนึ่งจะสังเกตว่ามีชื่อของทุกคนนะครับมาอยู่ในชีตตัวนี้และก็นะครับชีตแต่ละตัวไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลปิงปองเต้นนะครับก็คือเราทำการแยกข้อมูลนะครับตัวนี้หายไปนะครับเพราะฉะนั้นผมจะขอใส่เข้ามาใหม่อีกทีนึงนะครับตัวนี้มือผมน่าจะไปโดนนะครับ อ่ะอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือวิธีการนะครับ วิธีการสำหรับการสร้างแบบฟอร์มชุมนุมจาก Google Form นะครับ แล้วก็จำกัดจำนวนสมาชิกในชุมนุม แล้วก็ทำการแยกรายชื่อในชีตแต่ละชุมนุมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ใครที่มีอะไรสงสัยนะครับ ก็สามารถนะครับสามารถทำการนะครับ เม้นไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าผมเจอเดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับ ท้ายที่สุดแล้วเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง nana สาระให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าผมจะได้มีกำลังใจในการไปหาคอนเทนต์นะครับ ไปหาเรื่องราวดีๆ มาแนะนำให้แต่ละท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ